สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะสำหรับในคลิปนี้เราก็มีข่าวดีมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศได้รับทราบ เนื่องจากว่าทางรัฐบาลได้มีการออกมาแจ้งข่าวดี ในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้จะมีการโอนเงินให้กับกลุ่มผู้สูงอายุทั้งหมดสามรายการด้วยกันนะคะ ซึ่งถ้ามีคุณสมบัติตามที่รัฐบาลกำหนดก็จะได้รับเงินถึง สามต่อ สาม เด้งด้วยกัน สามารถกดเป็นเงินสดรวมแล้วสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะได้รับเงินกันวันไหนเป็นเงินอะไรบ้าง ซึ่งนั่นก็คือในเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทางภาครัฐจะมีการโอนเงินเข้าทั้งหมด สาม รายการให้กับกลุ่มผู้สูงอายุโดยรายการแรกนะคะจะเป็นเงินที่ทางภาครัฐได้มีการโอนให้กับกลุ่มเปราะบาง ซึ่งเป็นเงินช่วยเหลือแล้วก็แบ่งเบาภาระค่าใช้จ่าย ค่าครองชีพในแต่ละเดือนนะคะ ซึ่งตรงนี้แต่ละปีก็จะมีการเปิดให้กลุ่มผู้สูงอายุรายใหม่มาลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์นี้กันอยู่แล้ว และในเดือนมีนาคม สองห้าหกเจ็ด เบี้ยยังชีพที่ได้รับก็จะได้รับเร็วขึ้นด้วยนะคะ เนื่องจากปกติแล้วเนี่ยเขาจะมีการโอนเข้าให้ทุกวันที่ สิบ ของแต่ละเดือน ซึ่งในวันที่ สิบ มีนาคมนี้ตรงกับวันอาทิตย์เขาจึงเลื่อนมาจ่ายในวันศุกร์ที่ แปด แทนวันอาทิตย์ที่ สิบ มีนาคมนั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของการเพิ่มเบี้ยยังชีพให้กับกลุ่มผู้สูงอายุเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้านั้น ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีอีกเช่นเดียวกัน โดยทางนายวราวุฒิศิลปะอาชาก็ได้มีการออกมาแจ้งข่าวเกี่ยวกับการที่ทางพม.กำลังทำโครงการปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพเป็น หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ากันทุกคน แล้วก็จะยกเลิกแบบขั้นบันไดไปเลยนะคะ นั่นก็คือจากเดิมที่เราได้รับกันอยู่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทตามขั้นบันไดตามช่วงอายุนะคะ ถ้าหากว่าคณะกรรมการชุดใหญ่มีการอนุมัติออกมากลุ่มผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการก็จะมีการปรับเพิ่มเบี้ยโดยยกเลิกแบบขั้นบันได หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาทไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปจะได้รับ หนึ่งพัน บาทถ้วนหน้ากันเลย แต่ว่าจะทันในปีงบประมาณ สองห้าหกแปด ไหม ตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงจะต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งเดี๋ยวทางเราก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบที่นี่ค่ะ ส่วนเงินในกลุ่มแรกที่จะได้รับนะคะ ก็จะโอนเข้าให้ในวันที่ แปด แต่จะยังคงได้รับเป็นแบบขั้นบันไดนั่นก็คือ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้รับอยู่ที่ หกร้อย บาท เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี ได้รับ เจ็ดร้อย บาท แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี ได้รับอยู่ที่ แปดร้อย บาท และ เก้าสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ส่วนรายการที่สองนะคะ ตรงนี้จะเป็นเงินที่แจกให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนเท่านั้นนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินสงเคราะห์ให้กับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเท่านั้น ถ้าหากว่าเราเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ไม่ได้รับสิทธิ์ในโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เงินตรงนี้จะไม่ได้รับนะคะ ต้องแจ้งให้รับทราบกันก่อน เพราะว่าจะเป็นกลุ่มผู้สูงอายุเฉพาะที่ได้สิทธิ์ผ่านร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองห้าหกห้า นี้เท่านั้นนะคะ โดยทางกรมบัญชีกลางก็ได้มีการประกาศการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพให้สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยในปี สองห้าหกเจ็ดโดยจะได้รับเงินเพิ่มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทเป็นระยะเวลา เก้า เดือน เริ่มตั้งแต่มกราคม สองห้าหกเจ็ด ถึงกันยายน สองห้าหกเจ็ด รวมแล้ว เก้าร้อย บาทนะคะ แต่ว่าเขาจะแบ่งจ่ายเป็น สาม งวด งวดละ สามร้อย บาท โดยจะมีการจ่ายผ่านบัญชีธนาคารทุกธนาคารนะคะ จะเป็นธนาคารอะไรก็ได้ ที่ผู้ได้รับสิทธิ์มีการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักเท่านั้นนะคะ ซึ่งการผูกพร้อมเพย์นั้นต้องเน้นย้ำก่อนว่าจะต้องทำให้แล้วเสร็จภายในวันนี้ นั่นก็คือ หก มีนาคม เพื่อที่จะได้รับเงินก้อนแรกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้เท่านั้นนะคะ ส่วนสำหรับใครก็ตามที่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้พิการที่ไม่สามารถเดินทางไปเปิดบัญชี ไม่สามารถผูกพร้อมเพย์ได้ ตรงนี้เราสามารถทำหนังสือมอบอำนาจไปยังสำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัดทั่วประเทศที่มีอยู่นะคะ ใกล้ที่ไหนไปดำเนินการที่นั่นได้เลย แจ้งว่าจะให้เราโอนเข้าบัญชีบุคคลอื่น หรือจะเป็นบัญชีร่วมก็ได้นะคะ แต่ตรงนี้เราจะต้องไปดำเนินการให้แล้วเสร็จที่สำนักงานคลังจังหวัดทุกจังหวัด สำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ถ้าหากว่าไม่สามารถทำได้สำเร็จภายในวันที่ หก มีนาคมนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ตอนนี้ก็ยังสามารถไปทำหนังสือมอบอำนาจได้อยู่ แล้วเงินก็จะโอนเข้าให้ในรอบถัดไปก็คือเดือนมิถุนายนนั่นเอง แต่สำหรับใครก็ตามที่สามารถเปิดบัญชีแล้วก็ดำเนินการผูกพร้อมเพย์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ หก มีนาคมก็คือวันนี้ได้นะคะ ก็จะได้รับเงินงวดแรกในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้นั่นเอง ซึ่งสำหรับในเดือนมีนาคมจะมีการโอนเงินเข้าให้ สาม วันตามช่วงอายุก็คือ สิบเอ็ด สิบสอง และ สิบสาม มีนาคมนั่นเองนะคะ ส่วนที่ว่าใครจะได้รับเงินวันไหนตรงนี้นะคะ แต่ละคนได้รับเงินแน่นอนเพียงแต่ว่ากำหนดที่จะโอนเงินจะไม่เหมือนกัน นั่นก็คือถ้าหากว่าเราเกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า นะคะ กลุ่มนี้จะได้รับเงินวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม แต่ถ้าหากว่าเราเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองสี่เก้าห้า ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าศูนย์หนึ่ง กลุ่มนี้เงินจะโอนเข้าให้ในวันที่ สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะคะ และถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์สอง ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้ ห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเงินในวันที่ สิบสาม มีนาคมนั่นเอง ซึ่งเงินตรงนี้สามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้ด้วยนะคะ แต่ต้องแจ้งก่อนว่าแต่ละคนอาจจะได้รับเงินไม่เท่ากัน กลุ่มที่เกิดก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้เนี่ยได้ สามร้อย เท่ากันทุกคนแน่นอนอยู่แล้ว แต่สำหรับคนที่เกิดในปี สองห้าศูนย์เจ็ด ถ้าหากว่าเกิดระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเพียง สองร้อย บาทในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ ถ้าหากว่าเกิดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองห้าศูนย์เจ็ด กลุ่มนี้จะได้รับเงินเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นในวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะ เนื่องจากว่าเดือนที่เป็นเดือนเกิดของเราเดือนนั้นเราจะยังไม่ได้รับเงินตรงนี้นั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นวงเงินที่สองที่จะได้รับกันสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเอง และสำหรับวงเงินที่สามนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวงเงินสำหรับกลุ่มผู้พิการที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ซึ่งสำหรับผู้พิการที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ปี สองห้าหกห้า ที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการนะคะ ที่ลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองห้าหกหก กลุ่มนี้ก็จะยังได้รับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการอีก สองร้อย บาท ทุกวันที่ ยี่สิบ ของแต่ละเดือนนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้กลุ่มผู้สูงอายุในเดือนมีนาคมนี้จะได้รับทั้งหมด สาม รายการที่สามารถกดเป็นเงินสดได้นั่นเองนะคะ นั่นก็คือวงเงินแรกจะมีการโอนเข้าให้ในวันที่แปด มีนาคม ซึ่งก็จะได้รับกันอยู่ที่ หกร้อยถึงหนึ่งพัน บาท ตรงนี้เป็นวงเงินปกติยังไม่ได้มีการเพิ่มเติมให้แต่อย่างใดนะคะ ส่วนวงเงินเพิ่มเติมก็คือจะโอนเข้าให้ระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสาม มีนาคม ตรงนี้จะได้รับเพิ่มกันมา สามร้อย บาท กดเป็นเงินสดได้ด้วยเช่นเดียวกัน และกลุ่มที่สามก็คือเป็นกลุ่มผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการก็จะได้รับอีก สองร้อย บาท ทำให้ในเดือนมีนาคมสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้สูงสุดถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่นะคะ